โอ เค
Now, I was improvising.
กับภารกิจที่สาม
Nothing in our intel had indicated that Schweiger was a friendly.
นะครับ Kaiser Ferry Museum
This made him a potential asset. I had to find him.
เย
Only one problem.
้ เมื่อกี้เล่นแล้วนะแต่ว่าตาย
Berlin wasn't a ghost town anymore.
ตายหลายรอบด้วย
The Reds had broken through the German lines, and a tank unit was heading straight for where Schweiger was being held.
ก็เลยต้องมาถ่ายในระดับความ ยากลดลง นิดหนึ่งนะครับผม ก็คือลองลดลงมาระดับ หนึ่งก็ คือให้เป็นแบบ ระดับสองคือระดับปานกลาง
The Krauts were making a stand at Museum Island.
ไม่ไม่ใช่เหมือนระดับ Sniper Elite นะ
I was happy to let them rot,
เดี๋ยวพัก
but helping them slow the Reds was my best chance of buying some time.
เดี๋ยว ตอนพักภารกิจ หน้าเนี่ยผมว่าน่าจะปรับให้เป็น Sniper Elite เหมือน เดิม
My plan was an audacious one.
ถ้า
To blow up the bridge with a shot from the top of the museum, stop the tanks dead in their tracks.
มันยาก จริงๆนะ โอเคเราจะมา อธิบาย กับภารกิจ ที่สามของเรากันก่อน Kaiser Ferris Museum
Then, while the Krauts and the Ivans fought it out,
ซึ่งของ เราเนี่ยครับภารกิจที่สามเนี่
I could head into town and get Schweiger.
ยเราจะไปกันที่นี่เลยที่ museum อนุสาวอนุสรณ์สถาน ก็คือเราจะต้องไปจัดการน่าจะเป็นเนี่ยก็คือให้วางระเบิดนะฮะตรงใต้สะพานตรงนี้เพื่อหยุดเพื่อหยุดไม่ให้รถถังเนี่ยเอ่อวิ่งผ่านต่อนะครับซึ่งสะพานตรงข้างหน้า museum ตรงนี้มันพังแล้วนะครับแต่ตรงนี้ยังไม่พังนะฮะเราจะต้องไปจัดการนั่นเองนะครับผมโอเคภารกิจของแรกของเราก็คือ Retrieve Munition of the Neighboring Park นะครับก็คือน่าจะออกมาจากส่วนนี้น่าจะออกมาน่าจะออกมาจากส่วนนี้แน่นอนนะจุดของเราอยู่ตรงนี้นะฮะ vantage point ยังไม่มีนะครับผมปืนที่จะใช้ก็ใช้ Mosin Nagant แทนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเอ้ไม่เอาดีกว่าผมว่าผมใช้ปืน เอส วี ที สี่สิบ แล้วก็ปืนปืนเวลแน่นอนไอ้ปืนนี้ก็ เอ็ม พี สี่สิบ ไม่เอาผมว่า พี พี เอช เอช ดีกว่าเพราะว่ามันจะ drop ส่วนใหญ่ส่วนระเบิดสอง สองไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมมาอย่างแรกเลยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำหนึ่งสองเมื่อกี้เล่นแล้วครับแต่เล่นด้วยความยากระดับ Sniper Elite แล้วก็ตายหลายรอบรู้สึกว่า fail บ่อยมากก็เลยจะต้องมาเล่นใหม่ความยากลดลงมามาประสานเข้าด้วยกันประสานเข้าด้วยกันเสร็จไปหนึ่งสองแล้วก็ถ้าจะไม่ผิด มองอะไรไม่เห็นคนหล่อ <laughs> รู้เลยมันต้องมันต้องหัวอยู่แล้ว น่าโอ้ไม่ใช่หัวว่ะ อู้ headshot ว่ะ นู่นอีกหนึ่งนี่อีกหนึ่งเลยใช่เลยครับ ไม่ต้องมา ไวกว่าผมไม่ต้องมาไวกว่าผม อะไร ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินไปไหน อือยิงใส่ซะเลย ไม่ใช้มอซินคือมันใช้มอซินแต่ว่าไม่ได้ใส่ scope ด้วยนะประเด็น ออกมาไหม ออกมาฮ่า ออกปั๊บรู้เลย อุ้ยอุ้ย อ้าวเสียงเพลงเงียบ ทำไม ทำไมหนือ แต่ว่ารู้สึกว่ามอสรู้สึกว่า คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอส วี ที นี่รู้สึกว่ามันจุกระสุนได้เยอะมากกระสุนมันจุได้ถึงสิบนัดเลยทีเดียว แล้วมันไปใหญ่อะไรกันตรงนั้นนะ โอ้ไปเลยดีกว่า มันเหลือตัวเดียวทั้งที มันเหลือตัวหนึ่งมันเหลือตัวเดียวอ่ะ one only ออกมาก็บุญแล้วนะแหมไม่ใช่อะไร ออกมาปั๊บจะรู้เลย ตาแบบจะบิ้งบิ้งบองบองโหยิงเข้าที่ ผมว่ายังไม่หมด นั่นไง ว่าแล้ว เชียวนะครับแหม เข้าที่ไหนอือหือ ไม่เซนเซอร์ เดี๋ยววะ โอ้โหโดโดเดเดตรงนู้น เยี่ยม หมดเคลียร์ น่าจะไม่มีแล้วมั้งไป อันนี้เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าปรับระดับความยากให้มันลดลงเป็นระดับสอง นะฮะอยู่ที่ระดับปานกลางนะครับไม่ได้อยู่ระดับความยากสุดเหมือน Sniper แบบ Sniper Elite นะครับผม ครับ ถ่ายลงพิมพ์ ขออภัยที่ไม่ได้ไม่ได้หยุดคลิปเมื่อกี้นะครับขออภัยด้วยโอเคมากันต่อเลย ไปกันต่อ เราจะต้อง ลงไปข้างล่างเหรอ โอเคลงไปข้างล่างก็ลง มีทางให้ลงก็ต้องลง ก็ชิบปุ๊บ มา ชวบโอ้โหเกมกระตุก
Где принимают брошенное оружие?
อื มเสียงครับแหม
Грузовики отправили в Пренцлау.
นั่นไงนั่นไง
Что внутри?
นั่นไงนั่นไง
Только снайперская винтовка.
นั่นไง โชคที่ดี
Странно.
เฮ้ย ต่อไป ตุ้มตุ้มดิ ชิบ มันมาปั๊บรู้เลย มาปั๊บรู้เลยหนึ่งครับ สองครับ เก็บศพได้ทัน ไหวตัวทันเว้ยเขาเรียกว่าคนไหวตัวทันโอ้โหกระสุนหลบเยอะพอสมควร เต็มเลย เมื่อ ข้างๆตัวหนึ่งยิง แมงบอรู้อื้อยิงไป Moving Visual Hit ครับสองร้อยยี่สิบแต้มครับผม ความยากระดับสองไม่ต้องบอกนะครับว่าไม่ต้องถามเลยนะฮะเพราะว่าคะแนนจะถูก จะได้เนอะจะได้น้อยกว่าพระแบบ Sniper Elite เพราะ Sniper Elite เป็นคะแนนและความยากระดับที่สูงสุด นะครับ ขอดูก่อน หกพันเจ็ด แต่โอ้โหดับเลย ดับเลยชีวิต ไม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงอยู่นิดนึง เดินไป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 อ้าปั๊บ อืม เออแบะแบะ แบะ ดับไปเลย
Скоро к нам прибудет подкрепление. А потом мы возьмем Рейхстаг.
นั่นอะไร สองตัว จัดให้ อาหารตามสั่งมาแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้องตื่นนะไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น ว้าสิบห้านัดเยี่ยม <coughs> เซิร์ชซะเลย โอ้โหเสียดายโดนระเบิดแค่ตัวเดียว นั่นปืนอะไร น่าจะเป็นปืนมอร์ซีนของฝ่ายมาเลยนะครับแต่ว่าเราเขามาใส่ scope เพิ่ม
Mosin Nagant eighteen ninety-one thirty-one.
มอร์ซีนาแกนหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งทับสามหนึ่งครับ
Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle.
Beautiful เยี่ยม โอเค Your objective Plant explosive out by the support นะ วางระเบิด explosive นะฮะ support มอซินมี ห้าต่อห้าส่วนร้อยนะฮะห้าห้านั้นหนึ่งกระบอก ก่อนหนึ่งก่อนเลย นั่นไง นี่อีก โอ้โหเรียงตัว นั่นอะไรเดินมา โอเค เอาชิบหาย เห็นได้ไงเห็นได้ไงวะ งง เฉยเลย จบเลย แผนเละ แผนเละ mission fail จบเลย คือ อุ้ยลูกตาแตก ประเด็นนะ คือคำถามถามว่า ไม่รู้จริงๆนะ คือมันรู้ได้ยังไงอ่ะ โอ้โหโคตรเยอะเลย มาเป็นหมาหมู่อุ้ยแม็กหมด หมาหมู่โอ้โห ยิงเข้า ผู้พันไม่ต้องอะไรเลยอยู่นิ่งๆ เอาไว้โอ้โหเข้าที่ปอด ปอดแบบพรึบลงไป อือหือ โอ้ มีปะ โอ้ยอะไร อุ้ย อือโดนตรงไหน หัวหรือเปล่า มูเวนเฮดช็อต กลับก่อนกลับก่อน ให้มารีเจนโอเค เดินมายังไงอ่ะโอ้โหเดินมายังไงซูมแบบเท่ากับ อือ เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ อีกตัวหนึ่ง เนี่ยวะ เฮ้ยอะไรวะ เนี่ยวะ มันใช้มอร์ซินแน่เลยชัวร์ เดี๋ยว sniper ปะวะ ไอ้นี่นี่เอง โอเคเคลียร์ ตรงโน้นตัวหนึ่งนะถ้าผมจะไม่ผิด น่าจะอยู่ตัวที่อยู่ในมุมมุมตรงนี้ ชัดเจน ยิงแม่งเลย โจ๊ะ โอ้โหสองพันหนึ่ง สองร้อยแปดสิบเจ็ดเมตรกับสามร้อยเมตร เป็นไงเรียบร้อยเลย กลุ่มแตกกันเองแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคยังเคลียร์อยู่ มอสี่สี่นัด ไปกันต่อเลย ตรงไหนตรงนี้ อะชิบปึ๊บ ตึ๊บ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  อ่าตอนนี้อยู่ในช่วง วางระเบิดแล้วนะครับผมวางระเบิดเราจะวางไว้สองที่เลยนะฮะเราจะไม่วางที่เดียว เพื่อประกัน ความชัวร์ด้วยอีกหนึ่ง เพราะมันจะได้ไม่ต้องมันจะได้กันเหนียวด้วยไงฮะแม่ แล้วก็เพิ่มความสะใจเป็น limit สองเท่า นั่นเอง โอเค ในอาคารก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากครับเพราะถึงเวล็อกอย่างเดียวเลย เกมก็กระตุก ขึ้นไป มีผู้โชคดีอยู่สองท่าน เราจะเก็บขวาไปสะเราจะเก็บ อุ้ย ซ้ายก่อนไปขวานะครับ เรียบร้อย เราก็จะต้องคิวทีละตัวทีละตัวทยอยเดินไปดีกว่าเพราะว่าตรงนี้ผมภาพผมเฟลตรงนี้แหละ เฮ้ยไม่เห็น ยังไง เงียบเลย รู้ตัวเดียวกลับไปเลย จบเลยครับ เราไปด้านซ้ายตัวหนึ่ง ผมเห็นอยู่ ผมต้องสังเกตด้วยนะ เพราะว่ามันเสี่ยงมากเลย เฮ้ยไม่สองตัว โอเค หนึ่งตัว นี่ไง อีกหนึ่ง nice ทองคองชัยให้ได้ ด้านซ้าย หักซ้ายไป หักซ้าย หักซ้าย ซ้าย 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 ขวา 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 ไม่น่ามีอะไรนะ ชัดเจน ยิงใส่ แป้งเลย ชิบหาย ไหนวะ มาสิ อือกันนำ กันนำรอเลยอะ โหว่าเพนก่อนเลยวะ เพนดีกว่าวะ เพนดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหว ไปแล้ว นี่ มองไปไหนครับ โอ้โห นี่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  โอเค เฮ้ย โอ้โหโหโห ไม่ไหว โอ้โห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  เยอะ เคลียร์ยังอะ เคลียร์ โห ยิงแบบ อื้อหือกระจุยกระจาย นาเลนานาบกันเลย จบ จบแล้วครับท่านผู้ชม ระนาบสี่คนเลย ผมว่าใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ดีกว่า เอ็ม พี โอ Steel Hand Grenade หลับไม่ได้ ไปต่อเถอะ ไปต่อ ไปต่อ อุ้ยติด โอเค น่าจะเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอเค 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 โอเคเลย เล่นงานอย่าง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ไม่อยากจะให้พลาดแล้วนะ จบเลย เฮ้ย บอกว่าไม่ให้เฟล ไม่เฟล ยังเฟล ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เป็นไร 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 เราจะยังไม่เครียดเท่าไหร่ โอเค เมื่อกี้เราไม่ได้สังเกตว่ามี มีอยู่หนึ่งตัว มีหนึ่งตัว ข้างบนมีหนึ่งตัวโอเค โอเคเก๊กเข้าใจ ข้างบนมีหนึ่งตัว ท่องไว้เลยข้างบนมีหนึ่งตัว บาย ค่อยค่อย ค่อยค่อยๆเลย นั่นไง ยิงแม่งซะเลย ไม่ได้สังเกตด้วยนะประเด็นจบเลย ขอไปด้วยครับความโง่ <laughs> search เอาเฮ้ยไม่ได้ เอ็ม พี สี่สิบ search ซะ เวลล็อกหนึ่งนัด ข้างบนมีอีกชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้างบนมีอีก เราจะเก็บให้เรียบเลยดีกว่านะครับ โอ้รู้สึกว่าทำไมมันลางๆโดนกระจกแตกเยอะพอสมควร อู้หูหนึ่งตัว อือ ยิงแม่ง ไม่ต้องก้ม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 พอเลยพอเลย เพราะยังไงเห็นเราอยู่ดีกิ๊กกิ๊ก <coughs> โอ้ยไม่ได้ พี สี่สิบเลย เอามาแล้วก็ search search สิ search search สิไม่ search ให้ขอบคุณครับโอ้โห โอ้โห อ้าว ไม่กระเด็นเหรอเลยเฮ้ยแล้วโดนสาขนาดนั้น ตายแล้ว โอเค search เวลล็อกหกนัดเอ้ยเวลล็อกห้านัด ยุงเข้ามายุงฝนเปลี่ยน <laughs> ขึ้นไป รอบนี้ว่าไม่ตายแล้วนะ ไม่ตายแล้วนะโอเค ขอไม่ตายก็พอโอเคเดินไป โอเคน่าจะ ได้เวลาช่วงแล้ว มาปั๊บรู้เลยอ่ะ รถถังมารู้เลย ยิงขวาก็ได้อันหนึ่งสอง ยิงให้เลย รถแรกแจกแถม ตูมอย่างเดียวเอฟเฟกต์บัคครับอือหือ โอ้ วินไปแล้วบิลลี่แคมไฟโอ้มีคนบินจมน้ำโอ้โหกระแสพัดพา อือหือจบ จบ ไม่ต้องพูดเลยมากจบอย่างเดียว Mission Complete Destroy Russian จากการรถบรรทุก โอ้โหรถบรรทุก จุดอ่อนมันอยู่ไหน จุดอ่อนมันอยู่ไหน อยู่นั่นนะอยู่นั่นใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเคลื่อนเลยนะอยู่นิ่งๆไว้ อยู่นิ่งๆเอาไว้ โอเค ด้านล่างมีแน่ๆ เดี๋ยววะ ไม่ต้องเคลื่อนครับแม่อยู่นิ่งๆเอาไว้นะครับ เอาไปครับเลยลูกกระสุนอือหือเข้าที่ไหน อืออุ้ย อูแม่งมาเยอะวะ เยอะเยอะเยอะอุ้ยเมาส์สปิน เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ โอ้ด้านล่าง จำนวนมากเลยด้านล่างบอกเลย แปะ กะโหลก อุ้ยครับผม กระดาษเยอะเลย โอเคเลย ไม่ต้องอุ้ย ไม่ต้องเดินไปไหนอุ้ยแม็กหมด นั่นนั่นนั่นหนึ่ง นี่ หนึ่งครับ เข้าตรงไหนเอ่ย อือหือ นั่นนู่นหนึ่งใช่ไหม เห็นอยู่ ปอปีห้าโอ้เขาได้ปอ ตรงนี้อะ คิงอุ้ย ยิงมาเดินมาอย่างนั้นยิงต่อ ยิงต่อไป นี่วะ เมื่อกี้สะเก็ดมาจากตรง นั่นนั่นเอง ยิงปั๊บเปิ้งสไตล์ นายเอก ไม่มีแล้วใช่ไหมด้านล่างนี่แหละครับ ตัวยงเลย อืมโอเคไป ด้านล่างมีแน่ๆไม่ต้องห่วง โอ้นั่นไงพูด ไม่ใช่ทันขันคำ เอ้ยเอ้ย น้าแตก น้าแตกตายแล้ว จบเลย หน้าแตก อือ ยิงอุ้ยแม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด ทำไมเพลงบอกขึ้น เอาตัวนี้ก่อนก็ได้แปะ บุคคลต่อไป แปะ ต่อไป แปะ แปะให้เลยแปะ ไหนอีกไหนจะแปะให้อีก เอาแปะ แปะ อุ้ยแม็กหมด โอ้โหนั่นสองเลยเหรอแปะ เอาแปะ แปะ แปะให้เลยแปะแปะให้เยอะๆอือหือแปะกันให้เยอะๆไหนวะ เอาแปะอุ้ย อุ้ยอะไรวะ เดี๋ยว อะไรยังไง เมื่อกี้วิ่งวิ่งเลย ไหนแปะแปะแปะอะไรอีก เมื่อกี้เห็นแปะนี่อีกนะ Return แล้ว Reception โน่นอีก แปะ อืม แปะ แปะอืม แปะ ไม่ไป อืม โอเคหมดยังอ่ะ มันน่าจะบทแปะๆแล้วนะ ผมว่าต้องไปนี่ไปก่อนเลย มันไง ฟึบปาไป เพน ตุ้ม เค อี เก็บก่อนเลย เรียบร้อย ผมว่าต้องเคลียร์แล้วว่ะ ผมว่าน่าจะให้เคลียร์ได้นะ ลง ลง ลงต่อไปเราต้องหนีไปจุดนู้นฮะออกจากจุดออกจากโซน ภารกิจของเรา โอ้โหก่อนจะออกแม่งก็ต้องมีตัวดักควายเป็นจำนวนมาก อะไรวะ อุ้ย ใกล้ชิดกันเลยใกล้ชิด ใกล้ชิดเลย ลมแล้วความกิน ลมแล้วกลิ่นหอมสดชื่น ชื่นเลย อือ ยิง ไปอีกนี่เลย ไหนกะ ไหนเอ่ย ลงไป cover โนน แปะ โอ้โห ไหนแปะไหนอีก ไหนอีกวะอ๋อนี่แปะโอ้โหวิ่ง target แน่นอนชัวร์ ไม่ต้องพูดอะไรมากอือหือเข้าตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนวะ ไม่ต้องมายุเช่อะไรเลยยุเช่ยุเช่ อ๋อไม่ต้อง engage แล้วลงไปได้แล้ว เพลงเงียบๆเคลียร์แล้วมั้ง ดูทรงว่าน่าจะเคลียร์ แต่ผมว่าด้านหน้ามันยังไม่เคลียร์แน่เลยอะ อะไรเนี่ย เก็บ โอ้โหผมว่าแล้วว่าไม่เคลียร์จริงด้วย อะไรเหรอ โห โหแบบนี้เอาไปเลย นี่อีกหนึ่งลูก หลบทันหลบได้เอาไปเลย ตุ้มตุ้มใส่ตุ้มใส่ตุ้มแช่ใส่ ไม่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  อะไรวะ ยังไง นี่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  อยู่ไหนวะสมูทตี้ สมูทครีมเฮ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว no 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 มากันเยอะมากันเยอะโอ้ หน้าวิ่ง หน้าวิ่งกลับแบบ กลับก่อนกลับก่อนเฮ้ยตรงนี้ยังไม่ยังไม่เคยสำรวจ โอ้โหนั่นไงเจอแล้วศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแท่งสุดท้ายขอบคุณครับ ครบหนึ่งด่านแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือประวัติศาสตร์ครั้งแรกของผมนะฮะที่สามารถ ครอบครองทองได้ทั้งหมดสิบ มันอะไรตรงอุ้ย cover cover no มันจะยิงอะไรอยู่ได้ <laughs> อุ้ยอะไรผ่าไป ช่างเถอะอืมเข้าที่ตับ ตับไตไส้พุง หรือรักกัน โอ้โหแม็กหมดจ้า นั่นก็บุกด้วยปืนกล อ่าอ่าดับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload ไม่ต้องเดินนะครับไม่ต้องเดิน ไหนว่า ยังจะมาป้อมกลอีก พอละเคลียร์ยังวะ หืม คำมันยินอกยินใจ แล้ว อ้าวดับไปดับเลย ชีวิตดับเลย เสียงเพลงจบแบบนี้น่าจะเคลียร์ เฮ้ยเฮ้ย มีเหรอ ไหนวะ ไหนวะ อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ cover แป๊บ ไหนวะโอ้ชัดเจนแปะตบยุง เหมือนตบยุงไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเคลียร์ยังเคลียร์ยัง อย่าให้มีอีกนะ ว่าคลิปนี้ล่อไปครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมครับอุ้ย อะไรของแกวะ ไม่ต้องมาอะไรเลยอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องบริจาคกระสุนให้แล้วเบื่อแล้ว แค่ผมบริจาคให้เขาก็พอ โอเค จบยัง โอเค จบไปแล้วอีกหนึ่ง mission นะครับ จบไปแล้ว โดนไปแอคซูรี่ไปสามหกสิบหก รู้สึกว่าโดน โดนตายไปสักสองครั้งนะฮะในรอบในเทปนี้นะฮะโอเค thanks for watching อย่าลืมกดไลค์ของคลิปนี้และ subscribe Folksong Caster ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท facebook dot com slash Folksong Caster ครับใน YouTube slash user slash you Folksong Live Load นะฮะ ก็รอไป สามหมื่น นะฮะนี่เป็นครั้งแรกเลย ดีใจจังที่เป็นครั้งแรกที่ได้ทองครบสิบแท่งนะฮะโอเค part หน้ามากันต่อนะใน mission ที่สี่ว่าจะเป็นยังไงกับ Sniper Elite V two นะครับใน mission ที่สี่นะฮะจะเป็นเรื่องจะเป็นยังไงกันต่อนั้นก็ติดตามกันชมกันด้วยนะเออสำหรับคลิปนี้ก็ see you next time ครับเจอกันใน part หน้าครับผมสวัสดีครับ